ตะขี้ดังปุ๊ก
เอาละ เอาละ
เออ เพิ่มงานเพิ่มอาชีพให้พ่ออีกแล้วนะคะ เก็บเป็นก้อนมันจะง่ายเกินไป ต้องให้มันเป็นผุยๆ นะคะ
มีนะ มีนะพ่อเลย
เป็นพวงรอบคอเลยทีเดียว
โอ้
เตะขี้ดังปุ๊ก
เอาละ เอาละ
เออ เพิ่มงานเพิ่มอาชีพให้พ่ออีกแล้วนะคะ เก็บเป็นก้อนมันจะง่ายเกินไป ต้องให้มันเป็นผุยๆ นะคะ
มีนะ มีนะพ่อ
เก็บเป็นก้อนเดี๋ยวพ่อจะได้ออกกำลังกายน้อยเกินไป ต้องให้มันแตก
ไม้แส้มาละ ไม้แส้มาละ
พ่อเอกเหลาไม้ไว้หลายอันเลย เดี๋ยวเหน็บไว้ตามซอกต่างๆ นะคะ เออ พ่อไม่พาหนูออกไปเลยอ่ะ บอกพ่อๆ สิ พ่อๆ ไม่พาหนูออกไปเลย หนูก็ทำอย่างนี้แหละ เออ
อ๋อ ตอนเช้าออก อยู่ ออกไปตรงไหนคะ เดินออกกำลังกายเหมือนเดิม
เออ วันไหนอาทิตย์ไหนไม่ได้มา เขาก็มาถ่ายตอนออกกำลังกายบอ
ตอนออกกำลังกายประมาณกี่โมงคะ
วันนี้ออก 9 โมงครึ่งครับ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวไว้วันหลังนัดกันอีกทีเนาะพี่เอกเนาะ ครับ เผื่อมาถ่ายตอนเดินข้างนอก ให้เดินเห็นตอนเดินออกกำลังกาย กิจกรรมของน้องบ้าง
ใช่ วันไหนที่น้องไม่ได้ออกไป
เราจะได้มาถ่ายให้แม่ๆ ได้ดูว่า เออ ลูกสาวทำอะไรบ้างนะคะ
ถึงแม้ลูกสาวไม่ได้ออกไป แต่
โอ๊ย ชนหน้า
พ่อๆ ก็พาเดินออกกำลังกายอยู่